เย้ สวัสดีครับชาว gmmtv ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปบุกห้องซ้อมนะครับของสี่หนุ่มนะครับที่ตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าซ้อมกันอย่างขมักเขม้นนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันเราจะเจอกันแล้วกับคอนเสิร์ตเบลูก้านั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสี่หนุ่มตอนนี้เขาพร้อมขนาดไหนนะครับไปเข้าไปเลยมาโอ้โหดูดูดูไหนบอกซ้อมเต้นไงไหนบอกซ้อมเต้น
อะไรนี่ไง
สวัสดีครั
เอ้ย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 สวัสดีพี่
บ โอ้โหเตนิวออฟกันเชิญครับเชิญยินตามมาร์คด้วย
มาร์คสิต้องมายืนตรงนี้
อะไร
มาร์คสิต้องย้ายมา
มาร์คอยู่ตรงนั้นแต่ว่า
มาร์คอยู่ไหน
มาร์คนี่ไงฮะอยู่เออ
โอเค
อ๋อมาร์คอยู่นี่
อยู่ประมาณตรงนี้อ่ะโอเคเรียกว่าเป็นการซ้อมที่แบบ
สนุกมากมีความสุขสุด
ช่วยเร็วนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะซ้อมต่อแล้วรีบๆถามครับจะซ้อมต่อ
แล้ว โอ้โหดูขยันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเพิ่งกลับมาไม่ได้ซ้อมเลย
อ๋อ
อ่า
คุณดูซ้อมแล้วแบบนี่ขนาดซ้อมเต้นยังดูหล่อขนาดนี้เลยเนี่ยนี่ไม่รู้ตัวเลยว่าผมจะมาบุกห้องซ้อม
มันดูพร้อมนะใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เลยรู้แต่ว่าวันนี้เราไปงานมาก่อนไงคือเราสองคนไปงานมาก่อนแต่เขาน่าจะแต่งหน้าเพื่อนนี้แหละผมว่าน่า
อ๋อ
เฮ้ยทำงานมาก่อน
ใช่ ฮะ อ๋อทำงานมาก่อน
จริงถ่ายไอจีสามตัววันนี้อย่าไปดูถูกเขานะ
สามตัวเลยเหรอ
วันนี้วันเดียวถ่ายไอจี
สี่
โอ
สี่ด้วย
สี่
้ยเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
วันนี้วันเดียวถ่ายจริงสี่ตัว
เออแน่เดี๋ยวเราจะรู้เรื่อง
เออ เออ
นี่แหละเราเป็นแค่งานเดียว
เอออ่ะไม่พูดถึงการเต้นเลยพูดถึงประเด็นการชวดเขาเรียกชิงงานกันตรงนี้ดี
อ่ะ
ชิงงานชิงงานโอเค
กว่า เอามาอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาเรื่องเต้นของเราดีกว่า
อ่ะเรื่องเต้นเรื่องเต้นดีกว่าทักทายทักทายคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ทีละหนึ่งคนนะครับเริ่มต้นจากหนูค่ะ
สวัสดีครับกันครับ
นี่
สวัสดีครับออฟครับ
หมดเลยครับเลยครับ
เออ
안녕하세요นิวอิมิดา
เฮ้
โอ้ไง
ยช่วงนี้แบบเดินทางต่างประเทศบ่อยอะเนอะ
ไง ใช่
แซมซังครับแซมซัง
เออภาษาไทยอะไรเรา
เราอยู่นะ안녕하세요เลยครับ
เออมีอะไรอยากจะขยายจากตรงนี้
เขาซัมซุงไทยแลนด์ค่ะ
อย่าเพิ่ง
อยากขยายอย่างนั้นค่ะ
ยังไม่ได้เข้าพาร์ทลูกค้ารีบอีกแล้วรีบอีกแล้ว
โอ้ย
นะครับ
เอากูเข้าไปอยู่ด้วยอีกแล้วเพื่อน
อ่ะ ก่อนเริ่มพูดคุยกันนะครับเป็นธรรมเนียมของทุกไลฟ์เราต้องมีท่าให้แฟนๆเนี่ยเขาได้แคปไปลง Twitter แล้วก็ติดแฮชแท็กกันซึ่งแฮชแท็กของเราวันนี้คือ
ครับผม
BelucaConcert อ่ะคนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วพร้อมมาไหนพูดคุยได้ผ่านแท็กนี้เลย
อ่ะ
ครับผม
นะครับท่าแรกคือท่าพร้อมทะลุมิติ พร้อมทะลุมิติอ่ะเป็นสี่คนเลยนะสี่คนเลย
บัตรพร้อมอ่านกันอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอ่าโอเคโอเคนะครับมันทะลุมิติยังไงครับท่านนี้
ก็นี่คือมิติไงพี่
เออ
และนี่ก็คือ
อันนี้มิติเพื่อก่อ
ใช่
อ๋ออันนี้คือคุณทะลุมาครึ่งหนึ่งคน
สี่
ใช่
อื่นก็ยัง
ยังยังไม่ได้ทะลุ
อ่าใช่
ใช่ใกล้จะทะลุออกมาแล้วเพราะว่าเรายังซ้อมไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
มิติ อ่าแต่พอยี่สิบปุ๊บ
คลอดเลย
โอ้โห
มิเข้ามิติครบทุกคนแล้ว
ใช่เลย
หวังว่า หวังว่าจะเข้า
ไม่มีทิ้งใครไว้ที่มิติเก่า
ไม่มีไม่มีเราเป็นเพื่อนกันเราทิ้งกันไม่ได้ครับ
ไม่มี ไม่มีเราไม่ทิ้งกันใช่
เอ่อรวมถึงแฟนๆด้วยดูคอนเสิร์ตก็ทะลุไปพร้อมๆกันด้วยนะครับอ่ะท่าที่สองเป็นท่าเบลูก้า
ใช่แล้ว อ้าวคิดไอ้ไอ้พวกคิดชื่อคอนเสิร์ตอะ
เบลูก้า
อ่ะ
เออ
คิด
นี่มา
ใครคนคิดชื่อคอนเสิร์ตเต้เหรอ
อุ้มเมลูก้าไปเลย
เนี่ยทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
อ๋อโอเค
ถ้าถ้าอุ้มมาอ่ะน้องตัวน้อยขึ้นมาแล้วตัว
อุ้มเมลูก้ามาแต่เนี้ย
อ่ะอ่ะ
น้อยขึ้นมาแล้วก็ให้ดูหน่อยมา
แต่เนี้ยมันเป็นมาลูก้ามา
หนึ่งสอง
เหมือนในนี่เลยอ่ะไม่เหมือนเบลูก้าเหมือนอะไรรู้ปะ
เอาเอาตีมาทางกูเฉยเลย
เหมือนอะไร
จับพญานาค
พญานาค
หนูหนูหนูทำมือหนูทำมือแบบนอนนอนทำมือแบบทำมือแบบนี้ไม่อย่างงี้อย่างงี้
นอนไง
เมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
เอามือเอามือเอียง
กว่าๆเราได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตประหลาด
ชีวิตน้อง น้องหนักเหมือนกันนะ
น้องหนัก
เขาใช้ชีวิตมาหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อย่า
ตรงหัวเข่าเนี่ย
อย่า
ชอบคุกเข่า
เขาใช้ชีวิตมันหนักมากเลยตรงหัวเข่า
อ่ะ
ปล่อยน้องหนักเหมือนกันนะ
อ่าให้น้องลงให้น้อง
โอเคโอเคปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลง นะครับอ่ะ นะครับอ่ะแคปแคปแคปทันนะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเบลูก้าคอนเสิร์ตด้วยละกันนะครับ
น้องหนักเหมือนกันนะ
อะไรนะเมียดูมีการจับอะไรกัน
ไม่ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีอ๋อคือแต่คิดเด้งขึ้นมาเอง
ไอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยคือคือเพราะว่า
เขาท่าซ้อมท่า
อ๋อ
ซ้อมเต้นบ่อย
ใช่มันแบบ
ใช่
ซ้อมเต้นบ่อยเขาเรียกว่า reflex แบบว่า
ใจมันอยากจะเล่น
เด้งเด้ง
natural
เต้น
เด้งเด้งไป
อ่ะ
ยังไงเด้ง
เหลือเวลาอีกนับจากวันนี้วันนี้วันที่เก้า
ครับผม
อีกสิบเอ็ดวัน
ครับ
ก็จะถึงวันงานคอนเสิร์ตเบลูก้าแล้ว
ได้แล้ว
ถามถึงความรู้สึกความพร้อมอะไรต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พรุ่งนี้ก็โชว์ได้เลย เอ้ โอ้
ไม่จะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าในเบลูก้ามันมีอะไรที่หลากหลายมาก
หลาก
หลาก
หลากหลาย
หลากหลาย
หลาย
หลากหลาย
หลากหลายสุดหลากหลาย
หลายมาก
ยังไงยังไงอ่ะมันคือมันจะแบบ
สุด มันมีหลาย part
ๆมันรวมทุกอย่างไว้ในเนี้ย
ใช่
เออ
มันก็เลยแบบตื่นเต้นไง
เออ
ใช่
เอาจริงคอนเสิร์ตอื่นน่าจะเยอะไม่ได้เท่านี้ละ
จริงเหรอ
จริงๆพี่
มันจะมีแบบหลาย part
มันคือความเยอะของคนที่ซ้อมอ่ะ
ใช่
นิสัยใช่ไหม
เดี๋ยวคนนี้วันนี้จะซ้อมอาจจะไปทำนี่อันนี้จะเดี๋ยวกูจะไปแฟนมิตอันนี้ก็เดี๋ยวจะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้นี่
เออ
นี่คือความเยอะของเบลูก้า
อันนี้อันนี้พูดถึงใครนะพูดถึง ผมก็เห็นเอ๊ะเบลูก้าคอนเสิร์ตใกล้มาแล้วแต่พวกคุณก็เรียกว่าคุณก็มี
ครับ
fan meet ตลอดแต่ก็ได้ซ้อมด้วยถูกไหมล่ะมันเป็นการซ้อมเต้นไปในตัว
ใช่ อ่ะแต่ว่าตอนที่อยู่แฟนมิตเราก็เนี่ยเราเต้นเราเต้นอะไรเราก็ซ้อมไป
อ๋อ
ถ้าถ้าอะไรนะเพลงอะไรนะเพลงอะไร
เข้ากัน
ไม่มีไม่มี
เออ ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อีกสิบเอ็ดวันจะถึงงานคอนเสิร์ตแต่ละคนเลยเอาส่วนตัว จุมพลพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ เต็มร้อย
ห้าสิบ
เออกันก็คิดเหมือนปะปี
ห้าสิบเหรอ
ห้าสิบ
เพราะว่าตอนนี้ห้าสิบเพราะว่าที่จริงอ่ะเราอ่ะเหมือนเกือบทุกเพลงอ่ะเราได้ซ้อมกันหมด
เรา
ใช่เราซ้อมหมดแล้ว
แล้วแต่เรายังแค่อยากยังไม่ได้เจอพี่ๆแดนเซอร์บ้างเรายังไม่ได้รวมกันทั้งหมดแบบสี่คนบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เห็นภาพนั้นอะไรเงี้ย
อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่อีกสิบเอ็ดวันที่เหลือคือซ้อมอย่างเต็มที่
ห้าสิบ Yes sir
ใช่ก็
เพื่อให้ครบร้อยแน่นอน
ใช่เพราะเราจะได้เจอกันแล้วแบบสี่คนแบบว่าสักที
ใช่สักที
ครับผม
ใช่
คุณเต้ฮะคุณพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เขาพร้อมเขาอยู่ซ้อมที่นี่เขาซ้อมห้าสิบ
ผมว่าของเราเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะว่า
โอ้โห
เราเริ่มเห็นโครงร่างของ
นี่แหละเบลูก้าใครไม่กล้า
มันกล้า
มันกล้า
กล้า
มันกล้า
มันกล้า
กล้าถึงกล้าพูดด้วย
กล้ามาคนที่เขาอยู่กรุงเทพเขาแค่ห้าสิบ
เพราะว่าไม่ไม่ไอ้จริง ไอ้นี่จริงคือเราอะเห็นเป็นโครงแต่ละเพลงแต่ละ part เนี่ยเราเห็นโครงหมดแล้วแล้ว
เออ
โครง
นี่แต่ละคนเป็นคนคิดออกแบบกันเองด้วยก็เลยจะแบบ
มันก็จะไปได้ง่ายไปได้
อ่
เข้าไปอินอยู่ข้าง
เร็ว
า
ในแล้วทีนี้มันเหลือแค่ว่าทุกอย่างมาแค่ประกอบร่างกันเท่านั้นเองที่คุณมองว่าห้าสิบเนี่ยผิดนะจริงๆมันเจ็ดสิบ
เออ หรอ อ๋อ
มึงจะมารู้ดีกว่ากูได้ยังไง
อันนี้เขา เขาสายวิทย์เขาสายวิทย์เขาวิศวะเขาคำนวณอะไร
อ่าฮะ
กูจะไม่รู้
อ๋อ
กูลองทำจริงแล้วมันหนึ่งในห้าสิบเนี่ย
เออ
มึงยังไม่ได้ลองทำจริงเลย
อ่ะ นิวเจ็ดสิบเตกี่สิบ
ก็ สี่เก้าใกล้ใกล้
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้
ใกล้เขาต้องน้อย
ใกล้
เคียงใกล้เคียง
ต้องน้อยกว่าเขาหน่อย
ถือว่าสมเหตุสมผล
ใช่ใช่
เออ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมีเวลาให้ซ้อมมาอีกสิบเอ็ดวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเต็มที่แล้วไปเจอกันผมว่าด้วยบรรยากาศพอเลยมันขึ้นแล้วมีแฟนๆอะไรมัน
ครับผม
ใช่
ใช่
สนุกสนานครบรถแน่นอน
เดี๋ยว energy มันก็มาเองพี่ใช่
มันก็มาเอง ทีนี้อยากจะรู้ว่าพวกคุณเนี่ยอ่ะ
ว่า
คือได้มาเจอกันในคอนอันนี้มันเป็นครั้งแรกถูกป่ะที่ที่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้มันก็มีคอนเสิร์ตที่มันมีหลายๆคู่มีอะไรหลายๆเนี่ยแต่เนี้ยมันเป็น
ใช่
เจ็บ
อย่าเฮ้ย
เจ็บ
นะ
เด็กทะเลาะกันเด็กทะเลาะกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บจริงแล้วด้วย
ได้ได้ร่วมคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยด้วยกันสองคู่เนี่ยรู้สึกยังไงเอาจริงเพราะอาเคยเจอกันอย่าง แอล แอล หรือแฟนนี้ต่างๆมันก็มีอยู่บ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่
ตอนแรกดีใจ
ตอนแรกแต่ตอนนี้
แต่ตอนหลัง
ตอนหลังตื่นเต้น
อ่า
ตอนหลังตื่นเต้น
แล้วตอนสุดท้าย
แต่ร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่าดีใจที่มันประสบความสำเร็จ
อ่า
อ่า Tears of Joy อ่า
เออ เอาคุณเต้อะคุณคิดว่า
คุณเต้นะ
คุณเต้คุณเต้ตะวันไง คุณคิดว่าด้อมคุณสองคนเนี่ย
ครับผม
นะฮะด้อมเบบีกับด้อมโอกา
เนี่ย น้องสองคนนี้
ไม่สองคู่ด้อมสองคู่เนี่ยมันยังไงเวลามันมาจอยกันแล้วแบบเขาสามัคคีกันไหมทั้งสองด้อมเนี่ย
ถ้าเปรียบเทียบมันเหมือน feel เนื้อดิบกับตัวซอยจุอะตัวตัวแจ่วตัวดีอะ
เหรอเออ
มันเหมือนอันนึงจะขมเหมือนอันนึงจะดิบมันงงแต่พอรวมกันแล้วเฮ้ย
นัว
มันนัวมัน
มันมันส่งเสริมกันมันดันขึ้น
มันเสริมกัน
นัวนัว
ไปอีก
เออมัน
เหรอ
มันทำให้รสชาติของเนื้อหวานขึ้น
หูย ใช่มันดีอ่ะ
เออ คือคือคุณพอรู้ไหมว่าแฟนคลับด้อมคุณเนี่ยเขาเขาเขาซีกันไหมอันนี้ผมอยากรู้
ผมว่าน่าจะซีนะเอา
ได้
เออ
จริงๆคือแฟนคลับเราสองสองสองทีมสองโคนสองกลุ่มสองอะไรเนี่ย
ใช่เขาความสัมพันธ์
สองด้อมสอง
เออ
แบบ
ด้อม
สองเออ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ใช่ใช่แล้วแบบว่าให้การสนับสนุนมาโดยตลอดแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วด้วยแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมานานเขาก็
ใช่ อืม ใช่เขาก็จะมีแล้วคือเขาคือเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมี intersection กันอ่ะนะ
ใช่ใช่
ก็ก็เหมือน พวก
intersect intersect กัน
เหมือนพวกคุณทั้งสี่คนเนี่ยมันก็ intersect กันเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้ยืนตามคู่ตัวเองแล้ว
เออใช่
ใช่มันจะแบบอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วไงซี
เออ
ซี
ในคอนเสิร์ตก็จะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยอ่า
เออมันอาจจะ twist ไป twist มารอติดตามรอติดตามเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการ
ใช่
spoil โชว์นิดหน่อย
อ่ะฮะ
พูดถึงโชว์ที่เห็นในคอนเสิร์ตเบลูก้าหน่อย
ครับ
ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับเกมสักเกมหนึ่งได้เนี่ยคุณจะให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนเกมอะไร อ่ะคุณออฟ
มอนซ่อนผ้า
อ๋อ มอซ่อนผ้าเพราะอะไร
เพราะว่าเราเนี่ยจะคนที่ดูอ่ะจะนั่งอยู่ข้างในใช่ไหม
อ่า
และเราจะโชว์อยู่ข้างนอก
อ๋อ
นึกออกไหม
ก็คือเวทีจะไปอยู่รอบๆแล้วคนต้องหันเอียงเหรอ
ใช่ ใช่ทุกคนต้องหันหลังดูอะไรอย่างนี้
ไม่น่าใช่นะ
อ๋อเหรอ
มอทำไมถึงมอซ่อนผ้าหรือคิด
ไม่รู้นึกอะไรไม่ออก
โอเคอาจจะเปรียบเทียบว่ามอซ่อนผ้าก็คือสนุกสนาน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
บันเทิงอ่ะคุณกันล่ะเกมอะไรที่ ถ้าเปรียบเทียบคอนเสิร์ตเบลูก้าเหมือนเกมสักเกมหนึ่ง
ปลาเป็นปลาตายแล้วกัน
อ่า
ปลาเป็นปลาตาย
เพราะว่าตอนเล่นปลาเป็นปลาตายอ่ะคนที่เป็นคนที่เป็นโดนเล่น
อ๋อที่ต้อง
ที่ต้องโดนปิดตา
อ๋อ
มันจะลุ้นไงมันจะตื่นเต้น
อ๋
อ่า
เคยไหมเคยปิดตาไหม
อ อะไรนะก็ก็มีบ้าง
เวลาคนโดนปิดตามันจะตื่นเต้นมันจะลุ้นว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อุ๊ยเขาจะทำอะไรกับเรา
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะต่อไปมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะลุ้นไง
เออ เออ ก็คือแฟนๆก็จะลุ้น
ได้ลุ้นเออ
คุณก็ลุ้นไหมบนเวที
เราก็ลุ้น
เราก็ลุ้นเหมือนกันไม่ใช่ไม่ลุ้น
เอออ่ะปลาเป็นปลาตาย เต็มเข้าไป
บอลลูนสีด่างอ
บอลลูนสี
เออเล่นยังไงอ่ะ
่า
ไม่เคยเล่นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ที่แบบว่า
ใครมีใครมีเสื้อสีอ่านึกออกปะ
ใครมีสีเยอะก็ผ่านได้ที่ทำอย่างเงี้ย
บอลลูนสีอ่ะ
อ่า
อ่าโอ
บอลลูนโป้งอะไรเงี้ย
อ่าอ่าโอเคโอเคผ่านครับ
เพราะว่าเรา represent แต่ละคนเป็นแต่ละสีแล้วเราเชื่อว่าแฟนๆที่มาดูในคอนเสิร์ตเนี่ยจะต้องแต่งตัวอลังการตามสีแบบที่ตัวเองแบบนึกออกปะมาเชียร์อย่างแน่นอน
อ่า
ต้องมีกิจกรรมอะไรเล่นอีกอ่ะ
แล้วก็แบบ
อะไรนะ
ใช่
ครับอ่ะคุณนิวเกมหนึ่งเกม
มีเกมอะไรอีกอ่ะ
โชว์กระโบกโชว์โชว์กระโบกอะไรก็พูดไป
เอาเลยพูดเลย เออเอาวงเอาอะไรพูดไปเลย
เกมนี้เกมนี้
อะไร
เกม
เกมชีวิต
ปิดตาซ่อนแอบ
ซ่อนแอบ
ปิดตาซ่อนแอบเพราะอะไร
ซ่อนแอบอย่างเดียวก็ยากแล้วมึงจะไปปิดตาอีก
ปิดตาซ่อนแอบอีก
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เราแต่ละคนเนี่ยจะมี มีแบบเซอร์ไพรส์พิเศษซ่อนแอบอยู่ในในในโชว์
มีมีคนที่ลุ้น
อ๋อในทุกๆโชว์จะมีอะไรที่มันแอบซ่อนเอ
ใช่ ซ่อนอยู่แล้วก็ให้แบบทุกคนเนี่ยเข้ามา
อ อะไร
เข้ามาหาเพื่อเซอร์ไพรส์
อ่า
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราก็ก็เอาจริงๆทุกทุกคนไม่น่าคาดคิดหรอกว่ามันว่าว่าจะเป็นคนนี้
คาดคิดว่าจะเป็นคนนี้
อ่ะโอเคได้เดี๋ยวรอลุ้นกันทีนี้มา
ครับ
spoil โชว์กันดีกว่าใกล้จะทะลุมิติแล้วนะครับผมมีโจทย์อยู่ สองสาม ข้อนะครับให้พวกคุณทำนะครับขอฟังพยางค์แรกของเพลงที่จะได้ฟัง
อุ้ย
สองไม่เอาดีกว่าสองพยางค์ดีกว่า
สองพยางค์เหรอ
ของเพลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตเบลูก้าเออ
โอ้ย
เพลงที่คุณซ้อมกันมาเนี่ยสองพยางค์
ไม่มี
ไม่มีอ่าไม่มี
โอ้ย
ไม่มีเพลง
ไม่มีเพลงมีเพลงและมีคำว่าไม่มี
อ่ะ ไม่มี หนูกัน หนูกัน เรียกไม่เหยเลย
ไม่ไม่ไม่หันไม่หัน
อยู่
เอออะไร พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์มีอะไรบ้างครับ สองพยางค์ไง
สองพยางค์
สองพยางค์คือคำพูดออกมาเลยเหรอ
เออครับพูด
อะไรไม่ไม่ต้องมาทางแรกก็ได้เดี๋ยวจะเอาพยางค์ไหนก็ได้ดีกว่าสองพยางค์
อ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะ
เพลงอันนี้ให้น่ารัก
ไหนวะ
อ่ะอะไร
น่ารัก
สวยงาม
อุ้ย
สวยงามโอเค ไม่บอกว่าเป็นพยางค์แรกหรือเป็นพยางค์อะไรคุณเต้ฮะ
คุณเต้เหรอ มากฝ่า
มากฝ่า
ฝ่า
อืม
มากกว่า
อะไรมากกว่านะอ่าโอเคไปลุ้นกันต่อ
เออ
สองพยางค์
ต้องพยายามของเพลงอะไรก็ได้เหรอ
ที่จะเกิดขึ้นในโชว์สิ
อันนี้ลุ้นเลย
ขึ้นในโชว์
ลุ้นละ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 
สองพยางค์
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ
ไม่ต้องเลยเองคิดนาน
เร็วอ่ะไม่ไม่ต้องสองพยางค์แรกก็ได้เป็นพยางค์หลังก็ได้
จังเลย
จังเล
อ่า
ย
แหม่
แม่
จะมีสักกี่เพลงที่มีคำว่าจังเลยเออ
จังเลย
จังเลยนะอ่ะโอเค ผ่านไปโจทย์แรกโจทย์ที่สองครับ
ครับ
ดูศักยภาพในการเต้นบ้าง
เออ
ปกติเต้นเนี่ยเขาเรียกหนึ่งแปด
Yes sir
ถ้าหนึ่งแปดมันจะรู้ไปว่าเป็นเพลงอะไรขอหนึ่งสี่ก็พอ
หนึ่งสี่เหรอ
เพราะว่าที่เราซ้อมมายังไม่ครบหนึ่งแปดก็เลยยังไม่ยังโชว์ไม่ได้
เริ่มต้นที่อ่ะคุณใครพร้อมเริ่มเต้นอ่ะอันนี้คุณจะเป็นคู่กันเหรอหรือว่าจะเดี่ยว
จริงๆก็คู่กันผมก็อย่างนี้ได้
อ่ะสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อ่ะจบ
จบอ่ะ
ต้องแล้วใช่ไหม
ท่านี้คุณจะเป็นคู่กันไหมหรือเดี่ยวอยาก
เดี่ยวเดี่ยว
อยากเดี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เฮ้ยเอาละครับมีคนง้อมีคนงอนกันแล้ว
อ่ะแค่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่อ่าโอเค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 
ตรงนั้นไม่ยังเนี่ย
ซ้อมคู่เดียวกันเปล่า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่อ่ะโอเคแค่นี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของท่าเต้นไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรไปเดากันเอาเองแล้วกันนะครับ
อ้าวคุณครูมาเรียกไปซ้อมเต้นแล้วเหรอ
ยัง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 
นะครับ
ยังเหลือยังเหลืออีกหนึ่งโจทย์โจทย์สุดท้ายครับใบ้แขกรับเชิญในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยสีหน้าทีละคนครับมาเข้ามาใกล้ๆเลยหน้าโอเคโอเคสีหน้านี้ไปกันอันนี้คือใบ้อยู่หรืองงกับโจทย์เออโอ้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 อ่า
มือสั่นทำไม
อ่า
อ่าไปหนึ่งท่าโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมผมว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ครบรสแล้วก็หลากหลายแล้วที่แน่นอนวุ่นวายวายป่วงแน่นอนแค่ขนาดเราสัมภาษณ์กันในแบบว่าห้องซ้อมแค่นี้มันยังวุ่นวายขนาดนี้เอาว่าจากการเต้นเมื่อกี้เนี่ยผมตัดสินใจได้เลยใครควรจะไปต่อท่าเพิ่ม
ใคร
ออฟกันไปต่อท่าเพิ่ม
อ่า
เพราะว่า
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
เพราะว่ามันมันมัน
เรามีแค่ step เดียวเขามีหลาย step
เออ เขามีหลาย step ผมส่งคุณสองคนไปพักไปต่อท่ากันก่อนขอคุยกับเตนิวต่อ
เออเออเออทำงานให้มันเยอะๆนักนะ
เพราะท่าพวกคุณดูไปแล้ว
แถวเนี้ย
นะครับผมอ่ะยังไงครับสำหรับชาวเบลูก้านะครับมีเห็นบอกว่าตอนมีกิจกรรมพิเศษด้วย
ชาวเบลูก้าเนี่ยคือจะมาพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบ เดือนห้า
โดยไม่ได้นัดหมาย
โดยไม่ได้นัดหมายแต่ชาวเบลูก้าที่มีซัมซุงก็จะเป็นชาวเบลูก้าที่เป็นซัมซุงเบลูก้า
เออ ยังไงยังไง
ซึ่งชาวเบลูก้าในซัมซุงเนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษคือ Galaxy Gift นั่นเองนะครับ
ครับ
สามารถลุ้นบัตรแฟนลุ้นบัตรคอนเสิร์ตเบลูก้าได้
อ่า
พร้อมได้ fan benefit แล้วก็ group meeting private photo ถ่าย สี่ต่อหนึ่งได้กับพวกเรา
คือสิมาทีละคนเลยถ่ายรูปอย่างนี้โอ้โห
ใช่ สิทธิพิเศษนี้อยู่ใน Galaxy Gift
ดังนั้นถ้าคุณเนี่ยเป็นเบลูก้า
แล้วยังไม่มีบัตร
และยังไม่มีบัตร
หรือมีบัตรแล้วแต่อยากพาเพื่อนไปด้วย
อยากจะได้บัตรนะฮะคอนเสิร์ตพร้อมกับ fan benefit อย่างที่บอกนะครับ มีกรุ๊ปมี
ถ่ายรูป photo สี่ต่อหนึ่งครับผม
อยากได้ต้องทำยังไง อ่า อันนี้ใครนะครับ อยากจะไปงานนี้ตั้งใจฟังพี่เตให้ดี
จะสอนให้แบบละเอียดเลยครับ หยิบมือถือซัมซุงของคุณขึ้นมาอ่า
ครับผมอ่ะ
เสร็จปุ๊บทำไงต่อให้ทาย
ทำยังไงต่อก็เข้าไปที่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมผมอย่าเพิ่งพูด
อย่าเพิ่ง
เข้าไปที่ Twitter ของ Samsung Thailand อ่า
นี่
จะเห็นหน้านี้ครับ เขาจะบอกเลยว่าเขาจะแจกบัตรเบลูก้าฟรี พอเห็นปุ๊บเนี่ยทำไงครับ เราก็ตื่นเต้นสิ
ใช่
กด retweet เข้าไปสิ และ quote tweet อ่า quote tweet เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ตอบเลยว่าถ้ามี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย ไปดูคอนเสิร์ตเบลูก้าจะฟินขนาดไหนอ่า quote ไป
อ่า
เหตุผลว่าจะฟินขนาดไหนคือตอบคำถามไปพอตอบเสร็จสมมติตอบว่า
ครับ
อุ้ย
ฟิน
ฟินเวอร์
ฟินเวอร์
มากค่ามากค่าอ่ะ
อ่าฟินมัคค่า
พิมพ์ไหม
มากค่าสุเป็นชาวต่างชาติเป็น inter fan มากค่า
อ่า
ตอบเรียบร้อยปุ๊บ อย่าลืมติดอะไรครับแฮชแท็กว่า Samsung อะไรครับ
Members
Member
มึงพิมพ์ถูกปะเนี่ย
ซัม
ที เอช
จำดังเนี่ยว่าแล้วมันไม่ขึ้นมันพิมพ์ถูกปะเนี่ยมึงจำ
ซัมดู
ใจเย็นใจเย็นใจเอาจบละจบ
ดังมึงจำอะไรล่ะ
ก็ไม่ปากก็ต้องพูดมือก็ต้องพิมพ์ก็ต้องพิมพ์บ้างสิ
ละ โอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ
ไม่ต้องขอโทษอะไรขอโทษลูกค้าซัมซุงครับ
มันทำหลายอย่าง multitasking
อ๋อ
จำดังเลยล่ะ
ไม่ต้องขอโทษใครขอโทษลูกค้าดีกว่า
เป็นนักบาสเลย
Samsung Members ที เอช อย่าลืมนะ Members นะครับ Members มีตัว
เอ อ
S ด้วยนะครับผมเสร็จปุ๊บขออีก
อ่า
hashtag หนึ่งครับ Samsung Members ที เอช เกี่ยวข้องกับอะไร Beluga Concert
อ่าอีกหนึ่งแฮชแท็กนะแยกกันนะสองแฮชแท็กนะ
อีกหนึ่ง hashtag Beluga Concert
อืม
Beluga Concert เสร็จปุ๊บ
ปึ๊บ
retweet ไปเลย
อ่ะ
พอ retweet เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อคุณผู้ชม
ง่ายๆคัดลอกลิงก์
คัดลอกลิงก์ทำนี้ดูตรงนี้ แชร์ปุ๊บ กดกลุ่มแชร์เนี่ยมันจะมีให้นี้ copy link กด
Copy link ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นคัดลอกลิงก์อ่าแล้วแต่การ
คัดลอกลิงก์อ่ะ
setting ของเครื่อง
กดเข้าไปเลย
ครับ
พอกด copy link เสร็จยังไงต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้าไปที่ Samsung Mem อะไร Member
Members
Member เข้าไปที่ Samsung Member เสร็จปุ๊บจะเจอ
Members นะครับ อันนี้คือแอปแอปพลิเคชันนะ
Samsung Member เป็นแอปที่มีสิทธิพิเศษสำหรับชาว Samsung Galaxy มากมายเข้าไปในแอป
ครับ
มันจะรู้เลยว่ามีแจกบัตรเบลูก้าเห็นไหมครับ เห็นอย่างนี้เด่นๆอย่างนี้เลย
อ่า
กดคลิกเข้าไปสิครับ กดคลิกเข้าไปคุณผู้ชมทำไงต่อ
เขารู้เลย
แป๊บหนึ่งเน็ตมัน
นี่นะครับตามอ่า
ว่าเน็ต
เน็ตเร็ว
ก็คืออย่างที่
ช้า
เน็ตเร็ว
บอกตาม banner ที่อยู่ด้านบนเลย home banner นะครับ
อ่ะกดเข้าไปปุ๊บคราวนี้เขาจะ ขึ้นมาเลยครับร่วมลงทะเบียนกิจกรรมก็ทำไงก็กดเข้าไปครับ
อืม
กดเข้าไปปุ๊บมีให้กรอกข้อมูลเลยครับนี่ชื่อก็นะอ่ะนางสาวเบลูนามสกุลก้าอะไรก็เขียนไปเบอร์โทรศัพท์อะไรอีเมลอะไร
อ่า ก็ระบุ
และนี่ครับที่คัดลอกมาเมื่อกี้กดวางลิงก์ไปตรงนี้เลยอ่
นี่ นี
เขาจะได้เช็ค
่
า
เขาจะได้เช็คใช่ไหมว่า
เขาได้เช็ค
ทีมงานก็
เราแบบ
เสร็จปุ๊บ
เช็คว่าเราทำถูกต้องตามกติกาไหม
เสร็จปุ๊บก็ submit นะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอประกาศผลวันไหนครับเจนเดอร์
แค่เออประกาศผลเนี่ยนะครับ
ไหนครับพี่เลโอ
ประกาศผลวันที่ไม่ทันแล้วประกาศผลวันที่ สิบสามพฤษภาคมนะครับซึ่ง
พฤษภาคม
กิจกรรมนี้สามารถร่วมได้นะครับจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้อ่านะฮะ
เอ๊ะพี่ดูแย่ไหมครับเมื่อกี้
ไม่ไม่ดูแย่เลยไม่ใช่ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว
ไม่แย่ใช่ไหม
<laughs> นะครับผมอ่ะนั่นก็คือวิธีที่อยากบอกถ้าคุณอยากจะไปดูคอนเสิร์ตเบลูก้านะครับพร้อมกับเอ่อได้
โอเค อือฮึ
fan benefit นะครบครบเลยได้ไป
ใช่ แต่ผมจะบอกเลยว่า
group meeting ได้ไปถ่ายรูปสี่ต่อหนึ่งด้วยก็ทำตามวิธีที่เราบอกไป
ใช่แล้วถ้าได้แล้วคิดว่าพิเศษแล้วมันยังมีพิเศษอีก
ยังไงครับคุณเต้
สมมติคุณจะไปดู
ยังมียังมียัง
ยังสมมติคุณจะไปดูคอนเสิร์ตเบลูก้า
ครับ
ปุ๊บโอ้โหต้องรีบไปแต่เช้าหน่อยเนอะเพราะว่าแบบมันตื่นเต้นอ่ะ
เออ
โอ้ยหิวท้อง
เออหิวแล้วทำไงอ่ะ
คนที่มี Samsung Galaxy Gift เนี่ยเข้าไปที่ Samsung Member ปุ๊บจะมี Samsung Galaxy Gift อยู่จะมีส่วนลดเครื่องดื่มและอ่า
สิทธิพิเศษต่าง
สิ่งพิเศษของแบบเครื่องดื่มแล้วก็อาหารลดราคาเต็มเลยให้เลือกเลยวันนี้อยากกินอะไรสูลดอ่าเล่นที่พารากอนก็ไปดูเลยพารากอนวันนี้มีอะไรบ้าง
มีสิทธิพิเศษเยอะ
ไปกินอาหารลดราคาก่อนที่จะดูคอนเสิร์ตได้เลย
โอ้โหคือพิเศษหลายต่อมากเออ
มันพิเศษมากและยังไม่หมดอีกนะ
ยังไม่หมดอีก
พอขึ้นไปกันจะเข้าคอนเสิร์ตเบลูก้าปุ๊บ อยากจะเห็นออฟกันเตนิวแบบใกล้ๆแต่ยัง
เออแต่ว่าเราที่นั่งเราอยู่ไกลทำไง
แต่ว่าซัมซุงของเราอาจจะยังแบบยังไม่ได้เป็น เอ สิบสาม Ultra
เออ
ที่งานที่บูธข้างหน้ามีบูธซัมซุง
ครับ
ๆอืม
ให้ยืม Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสาม Ultra ได้อีก
มาซูมไม่เห็นกันชัดๆเลย
ไม่ใช่เช่านะยืมเลยยืมฟรีๆเลยแต่ต้องรีบหน่อยเพราะเครื่องมีจำนวนจำกัดครับผม
เออ ครับผม อ่า
อ่าฉันต้องไปยืมแล้วเพราะฉันอยากจะเห็นคนดูเหมือนกัน
ซึ่ง ได้เพราะสมมติเราอยู่บนเวทีเราก็สามารถ ซูมคนดูได้ว่าใครเป็นใครเช็คว่าใครมาไม่มาได้หมด
เออโอ้โหแสดงว่า
อ่า จะเช็คแม่อย่างเงี้ยเช็คได้เลยสมมติเช็คแม่แม่มาไหม
เออ
<laughs> สามารถเช็คได้เลย
ครับ
นึกออกไหมครับ
นะก็อ่ะอย่างที่บอกย้ำเรากิจกรรมเนี่ยจริงมีหลายส่วน
ใช่
ส่วนแรกก็คือถ้าคุณอยากได้บัตรคอนเสิร์ตเบลูก้า
ครับเข้าไปใน Twitter Samsung Thailand แล้วไป
ก็
quote quote เสร็จ copy link เข้ามาใน Samsung Member แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบแล้วก็ก๊อปเอาลิงก์มาแปะ
ครับ กด submit นะครับแล้ว สิบสาม พฤษภาคมก็จะ
ประกาศผล
ประกาศผลผู้โชคดีนะครับสิ่งที่สองก็คือตัว
ใช่ครับผม วันจริงก็คือมาแก่วรอที่พารากอนไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทำไปหาเครื่องดื่มกับหาร้านอาหารกินลดราคาได้ด้วย
ว่า
Samsung Member Galaxy Gift ครับ
ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือถ้าคุณไปที่หน้างานมีบูธของ Samsung และอยากจะซูมเห็นเตนิวออฟกันอย่างชัดๆก็สามารถที่ไปยืมนะครับ
ใช่
Samsung Galaxy ใช้กันได้นั่นเองนะครับสามส่วนวันนี้ที่มาโปรโมทกันโอ้โหพิเศษนะจริงๆก็ใครอยากร่วมกิจกรรมเนี้ยนะครับก็ถ้าถ้าคุณใช้
ครับ
Samsung Galaxy อยู่แล้วอาจจะยังไม่พอไปยืมของเพื่อนของพ่อของแม่เลยมาลงทะเบียน
มาลงทะเบียน
ใช่
กันให้เยอะๆเลยละกัน
ใช่ อากงอาม่าป๋าเจกแปะมากันให้หมดคือถ้าใครมีซัมซุงสามารถลงทะเบียนได้หมดอ่า
ครับ มีคนรอคิวแล้วฮะ ว้าว
โอ้สิทธิพิเศษเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะมากจริงๆ ใช่ไหมคุณก็คุณก็มีซัมซุงอยู่
มีแต่เป็นโน้ตยี่สิบ
อ่า เพราะฉะนั้น
จะไปยืมเปลี่ยน
ผม จะไปยืมเป็น เอ ยี่สิบสาม Ultra ในงาน
X ร้อยคูณร้อย
อ่า
อ่าเดี๋ยวต้องไปเช้าไหมเนี่ย
ใช่
โอเคนะ
ต้องไปเร็วหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องมีจำนวนจำกัดอ่าที่จะให้ยืมครับผม
ใช่แล้วนะครับอันนั้นคือรายละเอียดต่างๆนะครับก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมจริงก็เข้าไปที่
ครับ
Twitter ของ Samsung ได้
ซัมซุงใช่ครับ ผม
Samsung Thailand นะครับ มาออฟกันเป็นไงต่อท่าเต้นถึงไหนแล้ว กลับมากลับมา โอ้โห เป๊ะเลย
เนี่ยมันเป็นอย่างงี้มันเป็นท่านี้ออกมาแล้วก็
โอ้เป๊ะเลยเป๊ะเลย
โอ้อันนี้โอ้โห
วุบ
โอ้ เข่าเป็นไงบ้างอ่ะ
อย่าอย่าสักเพลงหนึ่งในเพลงหนึ่ง
เมื่อกี้เขาเรียกว่าท่าอุ้มอะไรน่ะ
อุ้ม
อุ้ม
โอ้
เตงอุ้มเตงอุ้มเตง
อุ้ม
อุ้มเตง
เขาอุ้มเขาต้องหนีไปอุ้มแต่เตงอ่ะ
อุ้มเตง
อ๋อ
อุ้มเขาต้องหนี
โอ้เป็นการสัมภาษณ์ที่สุ่มเสี่ยงมากๆนะครับผม วันนี้เรามาถึงห้องซ้อมเบลูก้าทั้งที ผมเชื่อว่ามีชาวเบลูก้านะครับที่ดูไลฟ์นี้อยู่เยอะ เราอยากหาคนเนี่ยเข้ามาจอยไลฟ์พูดคุยกับเราดีกว่า
โอ้ยอยากอยากมากอยาก
จริงปะเนี่ยมันจริง
อ่ะขอสองคนกด request กันมา
นึกว่า
แล้วเดี๋ยวให้ร่วมพูดคุยนะฮะกับเอ่อเตนิวแล้วก็ออฟการด้วยนะครับผมมาเตงมาเตงมาเตง
มามา
เตงเตงเลือกเตงเลือก
อ่ะเดี๋ยวให้เตงอ่ะโอเค หันกล้องมามาปึ๊บ
ไหนกล้องตอนนี้เป็นหน้าใคร
นี่อ่ะ
อืมตรงหน้าฉัน
กด request มานะครับ อ่ะเข้าไป คุณอ๊อฟ request มาไหนดูยัง
คุณไม่มีค
ไม่มีคำร้องขอ
สองคนนี่ไงสองคนที่จะอยากพูดคุยด้วยนะครับ
ขอดูกัน
อ่ะเลือกคุณเลือกคุณเลือก
ำน้องแก้มน้องแก้มจำได้
อ่ะอ่ะอ้าว
น้องแก้ม
เอาไม่เอาแล้ว
ให้ให้ใครเลือกให้กัน
ให้น้องให้ตัวน้อยเลือกอ่ะ
ให้ให้การเลือกการเลือกการเลือกมา
หยุดหยุด
ไหน โอเค คนไหนดี
สุจิตราไหม
สุจิตราไหมอ่ะหนึ่งนาทีมีเวลา
ไม่รับ
มายัง สุจิตรา
สุจิตรา
โอเค มายัง
สุจิตราเอมงคลไพศาล
ไม่รับ
มาแล้ว
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนหน้าหน่อยเหรอ
ปิดไฟแล้วค่ะ
ไปแล้ว มาเม
คุณแม่นอนข้างๆไหมพี่จะได้พูดเบาๆ
ก
ไม่จ้ะ
แล้ว
ไม่จ้าโอเคโอเค
แล้วแล้วใส่กรยังใส่กรปิดไฟใส่กรยังใส่กรยัง อ่ะตลกอีก
สุจิตาครับวันวันจริงสุจิตามาดูพวกพี่ไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะ
พูดไม่เป็นไรคุยนะ
อ๋อไม่เป็นไรสุจิตามี Samsung Galaxy สุจิตาสามารถลงทะเบียนได้บัตรฟรีได้อ่า
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวไปเล่นร่วมสนุก
หนูอยู่ต่าง จังหวัด
ครับ
อยู่ต่างจังหวัด
อ๋อสุจิตราสุจิตราเอ่อคอนเสิร์ตใกล้ถึงแล้วมีอะไรที่อยากพูดให้กำลังใจพี่ๆสี่คนไหม
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับหนูอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สิบสิบเจ็ดค่ะ
พี่สิบเก้าพี่สิบเก้าใกล้ๆกัน
เจ็ดแล้ว ใช่ใช่ใช่
สิบเจ็ดบวกสิบเก้าเป็นอายุมันจริง
โอเคหมดเวลาขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
รับนะ take care นะครับ
ตา
บ๊ายบาย
สุตา
See you.
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเข้ามาพูดคุยนะครับในห้องซ้อมของ Beluca Concert นะครับอ่ะให้หนูกันคนเลือกแล้วกันอ่ะดูใหม่คนขอขอมาเรื่อยๆครับ
นางอะไรดี
request มาได้เรื่อยๆ
Refresh มาเลย refresh
refresh มา request มา
refresh มาเลยนนน
นาง นางนางนางสาว
นนนนพี่รออยู่
ได้ยังได้ยัง
นางสาว เอาไหม
นนนนเอาเล
อ่ะนางสาวแบม
ย
อ่ะถ้าเป็นชาวต่างชาติขึ้นมาแล้วก็คุยภาษาอังกฤษนะ
บี้
Hello.
ฮัลโหล
Hello, where you from?
โอเคนะครับเดี๋ยวให้เข้ามาก่อนแล้วมีเวลาหนึ่งนาทีในการพูดคุยกับออฟกันเตนิวนะครับ
Hello, where you from?
โอ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ from บี ที เอส Where are you?
สวัสดีค่ะ
บี ที เอส อ่ะ ชื่ออะไรนะ
อุ้ยชื่อแบมค่ะ หนูเพิ่งไปหาพี่ออฟพี่กันมา
อ๋อ
อ้าว
งั้นตอนนี้อยู่ไหนอยู่ บี ที เอส เหรอ
ใช่
อ๋อ ไหนดูข้างหลังหน่อย
โอ้ย
อยู่อะไรอะดูใครอ่ะ
โอ้ เขาเขาอยู่ไหนเขาอยู่
เขาเป็นจะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
อ๋อ
ไหนกลับบ้าน
กลับบ้าน
มีอะไร
ดีๆนะครับ
มีให้กำลังใจพวกพี่ไหม
อ่าเบลูก้ามาเปล่า
มาค่ะ สู้ๆหนูจะเกาะขอบเวทีเรา
มาอยู่โอเค ก็อยากเห็นอะไรในโชว์ไหม
อะไรนะคะ
อยากเห็นพี่
อยากเห็นพี่ออฟ twerk อะ
โอ้
เยอะ
อ่าน
เลย
เลย power work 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 อ่ะพี่อ๊อฟ
ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันให้กูทำเยอะสุดเลย
เป็นไงครับวันนี้อันนี้จะไปดูอยู่ไหม
ไปดูไปดู
โอ้ยสู้สู้
ไปดู
มาดูเราจะตั้งใจเต้นให้แรงกว่านี้อีก
หมดเวลา
ได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
อ่ะโอ เค
ออกไงอ่ะ
นะครับก็สองคนนะครับที่เปิดโอกาสให้มาดูบรรยากาศถึงห้องซ้อมของเบลูก้านะครับโอ้โห คนดูเยอะมาก เก้าพันกว่าคนในตอนนี้นะครับ
เกือบแสนแล้วนะเขาหลงหลงมาพี่
เก้าพันเกือบเกือบแสนคนแล้วไม่น่าเชื่อ นะครับเอาละคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นนะครับอีกสิบเอ็ดวันเท่านั้นนะครับมีอะไรอยากจะฝากหรือพูดไปถึงคนที่กำลังเตรียมตัวมาดูคอนเสิร์ตของเบลูก้า
ผมมี สิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือคนที่อยากจะได้บัตรเบลูก้าฟรีเมื่อกี้นะครับผม ไม่ต้องโพสต์ นี่คือความสนุกที่เราจะได้เห็นในคอนเสิร์ตประมาณนี้จะเป็นประมาณนี้
คือย้ำตะกี้พูดผิดไปนิดนึงนะครับอพอเข้าไปที่ Twitter ของ Samsung Thailand นะครับให้กด
Retweet ไม่ต้องโพสต์ทวีต retweet พอ retweet เสร็จเนี่ยแล้วก็กดไปที่แชร์ลิงก์เออเป็นกดตัวลักษณะแชร์มันก็จะให้ copy link เหมือนเดิม
เพราะคือหมายถึงว่าพอคุณ retweet เนี่ยเข้าไปที่ ทวิตเตอร์ของตัวเองพร้อมกับตอบคำถามมาแล้วว่าถ้าคุณมี เอส ยี่สิบสาม Ultra ไปดูคอนเสิร์ตเบลูก้าจะฟินเวอร์ขนาดไหนหลังจากนั้นพอ
เนี่ยครับ
retweet ไปปุ๊บค่อยกดคัดลอกลิงก์
ใช่อ่ะสมมติว่าพี่อย่างอย่างพี่เนี่ย
ทำไมเต้อยู่ไม่สุขเลยอ่ะ
พี่ retweet แล้วนะครับมันก็จะมีปุ่มนี้เหมือนเดิม เราก็กด retweet กด copy link อย่างนี้ไปเหมือนเดิม
เออ
แล้วมันจะฟินไหมมันจะฟินไหมเว้ย
เออ ฟินมาก
เราเราพอได้บัตรฟรีแล้วมันฟินแน่นอน
บัตรฟรีมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง
บัตรฟรีโอ้โห ถ่าย photo group สี่ต่อหนึ่ง
เออได้ได้เป็น group meeting ด้วย
คือพาเพื่อนไปอีกสามคนแล้วถ่ายกับพวกเราหนึ่งคน
ไม่ใช่น้องคนเดียวแล้วเรา
น้องคนเดียวแล้วพวกเราสี่คนโอเค
เออ นะครับอ่ะก็ยังไงมาร่วมกิจกรรมนี้เยอะๆเลยนะครับมีเวลาถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ในการร่วมสนุกและประกาศผลวันที่ สิบสาม นะครับแล้วก็ไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตเบลูก้าครับอ่ะคนอื่น
ครับผม
ฝากหน่อยฝากคอนเสิร์ต
ครับ
แล้ว
ฝากด้วยนะครับสำหรับ Beluca Concert นะครับผมวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ Royal Paragon Hall ใครที่มีบัตรแล้วเก็บบัตรไปให้ดีนะครับ ตอนนี้บัตร resale ไปเป็นแสนครับผม
เออ
จริงครับแล้วเจอกันครับวันนี้
เจอครับ
เดี๋ยวไปซ้อมต่อกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะโอเคทำไมเบาอ่ะตอนท้ายต้องแรงกว่านี้
เออเจออะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ไงเซ่ไป
อะไรอ่ะ
work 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 work
เคยเจออะไรใหม่ที่เคยเจอกัน
เย้ เอ๊ะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันงานคอนเสิร์ตนะวันนี้เดี๋ยวให้ทั้งสี่คนซ้อมต่อขอบคุณมากออฟกันเตนิวครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบาย
บ โอเคหมดเวลาแล้วเจอกันไลฟ์หน้าครับบ๊ายบาย
วุ่นวาย